ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
Big fish eat small fish
ข้าวต้มยำแซ่บ
อะไรนะพีถึงป่าช้า
ทำไมหมาถึงเห่าเครื่องบิน
หวังสูงไง
แล้วพี่อามี่อยู่บนเครื่องบิน
ไม่
ใช่
สวรรค์อยู่ในอก
สวรรค์อยู่ที่อกนรกอยู่ที่ใจ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ
เฮ้ยใช่เปล่า
นี่มาใหม่
Nothing better just too hot and right now you can see fifty five per person
โอ๊ยหมาเห่าไปตรงแห้ง
ถูก
หมูยิ้มแมวยืด
โอ้ยยืดยืดหมายืดหมูยืดแมวยืดแมว สวัสดีครับ
พวกเรา
Moonlight Glow
และวันนี้เราอยู่ในรายการ
Moonlight กวน
วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า
สุภาษิตปริศนา
ไปดูกติกากันเลย
ไป
กติกาคือทีมงานจะกำหนดอีโมจิเพื่อทายสำนวนสุภาษิต ใครตอบได้ให้วิ่งออกมากดกริ่งสองลำดับสุดท้ายที่ได้คะแนนน้อยที่สุดโดนลงโทษ
เกมนี้มีผู้แพ้อีกแล้ว
แอบรู้มาว่าบทลงโทษที่เจ็บตัวอีกแล้ว
เจออีกแล้วครับ
จริงเหรอ
ครั้งที่แล้วโฟกัสไม่อยู่
อ่าคือทำอะไรกันอะทำอะไรกันอะ
เป็นการลงโทษแบบว่า Gen Z ตอนต้น
หลังจากที่ดูกติกากันแล้วนะครับผม เริ่มเกมกันเลย
โอ้ย
เฮ้ยไม่ตบไม่ใช่หยิบ
ปลาใหญ่กินปลาเล็ก
ไม่ใช่ Big fish eat small fish
วัวหายให้ล้อมคอก
ผิดวัว
วัวหายล้อมคอก
ถูกไหนคือวัว
ไม่มีให้ไม่มีให้
จริงเหรอไม่มีให้เหรอ
ผมไปไปกดไม่ทันแล้ว
หมูไปนาตามไปไล่
ผมผมผมเอาหูไปนาเอาตาไปไล่
ถูก
ผมได้
อ๋อจระเข้ขวางคลอง
เฮ้ย
เฮ้ยมันแปลว่าอะไรพี่
แปลว่าขัดผลประโยชน์
อ่าข้าวต้มยำแซ่บ
ข้าวแดงแกงร้อน
เฮ้ย
เย้
แปลว่าดูแลเลี้ยงดูเป็นอย่างดี
กินน้ำใต้ศอก
เอ้ย
ไก่เห็นจริงงูงูเห็นนมไก่
เฮ้ย อุ้ย
น้ำท่วมปากเฮ้ยอะไรอ่ะ
ผีมุดป่าช้า
ไม่
ไม่ผี
ผีลอยป่าช้า
ไม่
ผีปักป่าช้า
ไม่
ผีเดินป่าช้า
ไม่
ผีขุดป่าช้า
ไม่ถึงป่าช้า
อะไรนะ
ผีถึงป่าช้า
คืออะไรอ่ะ
ถึงที่ตายจนได้อะไรอย่างเงี้ย
หมาเห่าเครื่องบิน
ถูก
ทำไมหมาถึงเห่าเครื่องบิน
หวังสูงไง
แล้วพี่อาร์มี่อยู่บนเครื่องบิน
ตรงตัวเลย
ไก่นา ตา ฟาง
เออคำนี้แปลว่าคนไร้ค่า
ไก่นาตาฟ้า
โอ้ย
หนูตกถังข้าวสาร
ทำไมไม่บอกก่อน
เฮ้ย
พายเรือในอ่าง
เฮ้ย อันนี้ไม่รู้
อะไรอ่ะ
เพราะว่าซ้ำอยู่ที่เดิมไม่ก้าวหน้า
เออ
มันดูเป็นคำง่ายๆไม่มีใครกด
บอกว่า จีมีครู
ถูก นรกอยู่ที่อกสวรรค์อยู่ที่ใจ ไม่ใช่
สวรรค์อยู่ในอก
นอนอยู่ที่อกนรกอยู่ที่ใจ
ไม่ใช่สวรรค์อยู่ในอกสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ
อุ้ยหน้าไว้หลังลอก
ถูก
กบอยากมีลาย
ไม่ใช่
สร้างคำใหม่
มีลาย คังคกคิดถึงวอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อ
คุณท
อึ่งอ่างขึ้นวอไง
ไม่ใช่
อึ่งอ่างอยากมีเขา
ไม่
อึ่งอ่างอยากมีหู
ไม่
อึ่งอ่างอยากมีด่าง
ำไม่
อึ่งอ่างอยากได้จุด
ไม่
อึ่งอ่างอยากมีหาง
ไม่
อึ่งอ่างอยากมีลาย
ไม่งูใหม่
ก็ติเบตอาจารย์ชูหันไปหนาวอยู่กันที่ที่ปากเพิ่มเกิน
อึ่งอ่างฟันถึงลาย
ไม่มีลาย
อึ่งอ่างอยากมีวัว
ไม่
อึ่งอ่างอยากเป็นวัว อึ่งอ่างอยากเป็นวัว
ทำไมต้องอยากเป็น
ตัว
เพราะว่าแบบเกินตัว
หมูกับแมว
ไม่ใช่
หมูเล่นกับแมว
ไม่ใช่
หมูได้อมยิ้ม
ไม่ใช่
หมูร้อง
หมูได้อมยิ้ม
ไม่
อมยิ้มไม่ได้เกี่ยวอะ
หมูยอมแมวเหรอ
หมูยิ้มแมวยืด
ยืดหมายืดหมูยืดแมวยืดแมว
ขี่เสือให้วัวดู
ไม่ใช่
อ๋อ
ปั่นบนหลังเสือ ไม่ใช่
ทำนาบนหลังคน
ไม่ใช่
จับเสือสองมือ
ไม่ใช่
ขี่บนหลังเสือ
ของบอลอะ
ขี่รถขึ้นหลังเสือ
ใช่
มันจม
ถอยหลังขี่หลังเสือ
ถูก
ถูก
อะไรอ่ะ ขี่หลังเสือ
พี่ดี
ฮะ
ระวังระวัง
มือสะอาด
ไม่
ขวาอากาศ
ไม่
มือขวาเมฆ
ไม่
จับฟ้ามือเปล่า
ไม่
แบมือบนฟ้า
ไม่
มือทาบท้องฟ้า
ไม่
มือปิดฟ้า
ไม่
มือปิดท้องฟ้า
ไม่เอามือปิดฟ้า
สามวันดีสี่วันไข้
ถูก
ชี้ช้างด่าไก่
ชี้ช้างเป็นไก่
ชี้ช้างว่าไก่
ถูก
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะดูไปเรื่อยหมูไปไก่มา
เอ้า
หมูไป
เอ้าพี่แดงไม่ได้กันดี
ถูก
เล่นลิ้น
ไม่ใช่
แลบลิ้นเป็นอาวุธ
ปากเป็นอาวุธ
ไม่
ลิ้นเป็นอาวุธ
ถูก
ต้นเล็กต้นใหญ่
ไม่
ต้นกล้าในเงาไผ่
ไม่
โอ้โหแปลว่าอะไรอ่ะต้นเล็กใต้ต้นใหญ่
ไม่
ต้นใหญ่บนต้นเล็ก
ไม่
ต้นไม้
ใกล้เคียง
ต้นไม้ใหญ่
ไม่
ต้นไม้ใหญ่เล็ก
ไม่
ต้นไม้ในร่ม
ต้นไม้โคตรไม้ใหญ่
ต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่
ไม่ใช่
ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
เฮ้ยอันนี้จำได้อ่ะแมวไม่อยู่หนูร่าเริง
ถูก
พายเรือกับโจร
ไม่ใช่
พายเรือส่งโจร
ไม่ใช่
ประเด็นคือโจรมันต้องมีสองคน
ก็อยากมีสองคนอ่ะ
พายเรือให้โจรนั่ง
ถูก
แปลว่าอะไรพี่
แปลว่าทำประโยชน์ให้คนไม่ดี
อ่าไม่รู้โอ๊ยหมาเห่าไปตองแห้ง
ถูก
นั่นไปต่อ
มันคือเป็น พบเด็กสร้างบ้าน
ไม่ใช่
ลมพัดก่อสร้าง
ไม่ใช่
พบเด็กสั่งบ้าน
โอ้ยชี้โพงให้กันรอบ
ถูกหมดแล้ว
และนี่คือลำดับคะแนนของน้องๆจ้า
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
บอลไม่ลงนะ
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าว้าวทุกคนผมเมื่อยมากเลยครับเมื่อกี้
เหนื่อย
พี่บอลหน้าแดงเป็นรูปมะเขือเทศแล้วอ่ะ
เฮ้ยน่ารักรูปมะเขือเทศ โอเคนะครับเมื่อกี้ก็ได้เห็นการลงโทษไปแล้วว่าเป็นยังไงนะครับผมใครที่ชอบรายการ Moonlight Glow นะครับก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และที่สำคัญนะครับ กดกระดิ่ง
โอเค บ๊ายบาย
ทำไมต้องมากดกระดิ่งด้วย
กระดิ่งไม่ใช่มือนี่กดอย่างนี้
เรากดกระดิ่งทำไม